จ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีสุภูสุขคนเนาะจ้าเนาะ สวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ บ่ได้แกล้งเลยจ้ะอยากเบิ่งนะคะ กบจะกบ นี่จ้ะเพื่อนๆลุกขึ้นหนาหักเถอะจ้ะ หวายน่ารักจังเลยน่ะ กบอันกบภูเขาบ่จ้าเพื่อนๆนี่จ้ะ ไม่ทำอะไรหรอกนะคะแค่ถ่าย รูปลงให้เพื่อนๆดูเฉยๆเท่าจ้ะเนาะ เห็นป่ะจ้ะ กบนะคะ ไปจ้ะ เราไปต่อ ส่องปลาหาเห็ดคือเก่านะคะเพื่อนๆหมานบ่หมานกะถือว่า มันยังออกกำลังกายนะคะ ห่อนนะคะ แห้งๆนะคะเพื่อนๆฝนตกกระตกเพราะย้ำแยะนะคะ อ๋อ เห็ดก็ออกห่างๆนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งเนยนะคะเพื่อนๆเจอซ้ำนี่บ่จ้ะ เจอหน่อยๆน้ำก็บ่อยากจะเก็บนะคะเก็บไปกะบ่พอจะเห็ดหยังเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวน้ำพอแล้วน้ำจะถ่ายลงอีกนะคะ เจอเห็ดผึ้งเหลืองค่ะเพื่อนๆนี่จ้ะ เห็ดออกห่างๆนะคะ นี่ค่ะดอกนึง นี่ดอกนึงจ้ะ นี่ค่ะ น้ำโมโหว่าจะพอโมเพิ่นอีกบ่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าแม่นเก็บไปกะ มันหน่อยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำเลาะเบิงอีกนะคะ เผื่อเจอเนาะจ้ะเนาะ เผื่อเจอน้ำก็จะเก็บจ้ะเพราะว่าเจอน้ำกะ มาถ่ายรูปให้เพื่อนๆเบิงไปเนาะจ้ะเนาะ ฝนมันตกบ่แห้งนะคะเพื่อนๆอีกประมาณ3 อาทิตย์นะคะถ้าฝนตกมาแห้งพุ่นจ้ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่จ้ะ เห็ดชนิดนี้ก็แซ่บนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ เห็ดผึ้งเนยนะคะ ย่างปลาก็จังซี่ล่ะค่ะเพื่อนๆย่ามหนีมาก เห็ดออกห่างๆจ้ะเพิ่นบ่ได้ออกหลาย ถ้าบ่มานก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อ มาย่างเลาะเอาสูบเอาอากาศเนาะจ้ะเพื่อนๆพูดแน่มากคือจังเหลืองๆอยู่ไสเนาะ แนมไกลๆก็บ่ค่อยเห็นนะคะเพื่อนๆ พ่อมาต้องมาแต่งจ้ะ พ่อบ่พ่อซีอันเก็บไปเฮ็ดจังใดนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะดอกหนึ่งจ้ะ แล้วน้ำจะกดสต็อปไว้เนาะจ้ะเนาะน้ำพอแล้วน้ำจะจักสิทาอีกป้านี้พ่อแต่เฮ็ดผึ่งเนยนะคะ
จากเพื่อนๆนะคะ
เก็บไปพ่อได้อัน น้ำเลาะเบิ้ง เบิ้งและจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ พ่อได้แกงหนึ่งอยู่จ้ะ คุณค่ะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ เจอเพื่อนกันแล้วขอบคุณมากนะคะ จุกลู นี่ค่ะ ถุงมือ ลืมคือเก่าจ้ะเพื่อนๆ พอเฮ็ดย่ำไหนหลงย่ำนั่นจ้ะขอโทษทีนะคะ นี่จ้ะ นี่ น้ำก็จะครบไว้นะคะ นี่ค่ะ มาดูดอกนี้ดอกหนึ่ง ใช้ได้ไหม อุ้ย ดอกแม่งกินละจ้ะเพื่อนๆขอโทษทีค่ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสองดอกนี้น่ารักจังเลยจุ๊ก นี่จ้ะเพื่อนๆน้ำเอาถุงตะข่ายมานะคะมือนี้ บ่ได้เอาถุงใหญ่มาจ้ะเพราะว่าเห็ดเพิ่นบ่ค่อยออกนะคะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี้แก่แล้วจ้ะเพื่อนๆเพื่อนใน แก่แล้วนะคะ ไปเราไปต่อนะคะ จังสีไข่แน่จ้ะเพื่อนๆเพราะได้เก็บนะคะ นี่จ้ะ แต่น้ำก็เลือกเบิ้งนะคะเพื่อนๆว่าดอกถ้าดอกเพิ่นนุ่มๆแน่ก็จะบ่เอานะคะ ขาใหญ่ๆ นี่ค่ะ พุ่นค่ะดอกหนึ่งนะคะ ดอกนี้แก่แล้วบ่ นวมละจ้ะเพื่อนๆ ถ้านวมๆน้ำก็จะบ่เอานะคะ เสียงยางดังกรอบกรอบเลยจ้ะเพื่อนๆ แห้งนะคะ ฝนตกมากกับตกพบไปปลอยๆค่ะ ตรงนั้นดอกหนึ่งค่ะ จุ่มๆอยู่ ถ้าอ่อนๆนะเอาอยู่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตะหักอยู่ตะเกาะอยู่ ไปกลับบ้าน ขอบคุณมากนะคะ นู่นดอกหนึ่งเพื่อนๆ มองละดอกสองดอกนะคะ เก็บยาวๆเลยนะคะเพื่อนๆ เก็บผึ่งเนยนะจ๊ะเนาะ ตรงนี้แก่แล้วค่ะ เราไปดูดอกนั้นกัน นี่จ้ะ ดอกสวยเพื่อนๆ ถ้ามาท่านตอนอ่อนๆนะงามจ้ะ นี่ค่ะ แล้วน้ำพิษนะคะ เดี๋ยวเอาไปร่วมกัน อุ้ย หุ่นดอกหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ มาจ้ะ ยาวๆเลยจ้ะ นี่ ดีนะมาทัน ไม่งั้นก็แก่ เพิ่นอยู่นำป่าเนาะจ้ะเพื่อนๆ <laughs> มาทันกะได้เก็บตอนเพิ่นอ่อนๆนะคะ มาบ่ทันกะบ่ได้เก็บตอนนั้นเพิ่น เห็ดอันนี้นะคะ คือกันกับเห็ดปวกบ้านเฮานะคะเพื่อนๆ เห็ดชนิดนี้น้ำเห็นน้ำกระทายให้เพื่อนๆเบิ่งคือเก่าค่ะ น้ำขอศึกษาไปก่อนนะคะ ยังบ่ทันเคยเก็บจ้ะ แต่เห็นบ่อยอยู่จ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาไปร่วมกันเนาะจ้ะเพื่อนๆ ด้วยน้ำจะเอามีดมาตัดนะคะ ตัดขาเพิ่นทิ้งเลยจ้ะ แล้วค่อยไปเอาใส่ ตัดขาทิ้งแล้วก็กบ แป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงตัดขาถ้าบ่ทันก็ขอโทษด้วยจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ยุงนะคะ อุ้ย ยุงเยอะมากเลยค่ะ มีดที่น้ำอันให้แฟนสั่งนี่มีดเก็บเห็ดนะคะ มันจะมีอันปุ่มกันค่ะทำความสะอาดแนวนี้ บ่ค่อยคมจ้ะบ่คมแห้งแฟนแล้วสั่ง แบบราคาบ่แพงนี่จังไดน้ำก็บ่ฮู้นะคะ น้ำบ่ตะกร้าบ่ได้เอามาเด้อจ้ะเพื่อนๆน้ำมันตะกร้าที่น้ำซื้อปีที่ไปเที่ยวสวนไหว้ให้ไหว้นะ ฮักแล้วค่ะ เก็บเห็ดเก่งหลาย เนาะจ้ะไปต่อนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอแล้วน้ำจะกดให้เบิ่งอีกนะคะพุ่นจ้ะเพื่อนๆแนมไปเหลืองๆพุ่นจ้ะ เก็บเห็ดผึ้งเนยค่ะเพื่อนๆเห็ดนี้ก็อร่อยค่ะ แต่ดอกเพิ่นบอนใหญ่คือเห็ดผึ้งไอสไตล์พินเนาะจ้ะเนาะ คล้ายๆดอกเพิ่นน้อยๆสำคัญกับเห็ดเกาลักนะคะเพื่อนๆเห็ดชนิดนี้นะคะ นี่จ้ะ แกงก็อร่อยเหมือนกันจ้า นี่จ้า ดอกเล็ก อ่ะ ดอกนี้ใส่ได้บ่เนาะ ไปจ้าเพื่อนๆ ใบไม้ใบหญ้าก็อยู่น้ำกันนะคะ เพราะว่า น้ำอัน เดี๋ยวไปจัดการล้างทำความสะอาดอยู่บ้านพุ่นค่ะ เพื่อนๆยามมื้อแลงมาหมูปลา กวางปลานะคะเบิ่งจ้ะมันเป็นห้อยนะคะ เห็นบ่นะ เพิ่นมานอนนะคะสัตว์ป่าหลายนะคะ อยู่นี่ กวางป่าหมูป่าเนาะจ้ะเนาะ เจออีกไหมเนาะ เจอหมองละดอกสองดอกนะคะเห็ดเพิ่น บ่ค่อยออกหลายเนาะจ้ะเพื่อนๆอัน อาจจะเป็นเพราะว่าฝนมันกระปิดกระปอยเนาะจ้ะเนาะ ฝนบ่ค่อยตกตกบ่แห้งนะคะเห็ดก็เลยออกบ่ค่อยหลาย นี่จ้ะ เพื่อนๆน้ำสิกดสต็อปน้ำกะ เดี๋ยวด้วยจ้ะเด้อน้ำแนมหาก่อน นี่จ้ะดอกน้อย เก็บไปค่ะตืมกันนะคะ เก็บเล็กผสมน้อยไปเนาะค่ะเนาะ โอ้ย โอ้ยดอกนวมนะจ้ะเพื่อนๆ ดอกนวมนะคะ สั้นละค่ะเพื่อนๆ เก็บเห็ดผึ่งเนยเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเพื่อนๆมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์สดเป็นแรงใจให้คนไกลบ้านโดนๆด้วยจ้ะเด้อเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จ้ะเพื่อนๆเจออีกแล้วจ้า ผุนจ้ะตุปุติปิอยู่ผุน นี่ค่ะ เห็ดผึ้งเนยนะคะ คุณค่ะ นนอีกนะคะ พูดอีกนะคะ ตาหนามกระแนมหาเห็ดด้วยจ้ะเพื่อนๆ หวาย เพื่อนๆเต็มเลยจ้ะ นู่น นู่นอีกค่ะ นู่นอีกค่ะ ยาวๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกเล็กๆตะก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งด้วยจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวน้ำขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งค่ะ ดอกเล็กๆนะคะ ดอกตาหักจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปลุ้นดอกใหญ่ๆกันนะคะ ว่าจะใช้ได้ไหม อุ้ยเหลืองอำลามงามจ้ะ เพื่อนๆเห็ดชนิดนี้สีสวยนะคะ แต่ถ้าฝนตกลงมา เพื่อจะเมือกเมือกแน่นะคะเพื่อนๆ ขอโทษเด้อเพื่อนๆอันน้ำว่าน้ำต้องถ่ายคลิปบ่ชัดแน่นอนเลยจ้ะ เพราะว่าถ่ายมือหนึ่งบ่ได้เอาตะกร้ามานะคะ นู่นจ้ะอันนี้เป็นเห็ด ผึ้งเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆเห็ดผึ้งขา สีชมพูนะคะนี่จ้ะ แล้วน้ำจะตัดเอามาร่วมกันอย่างสีดีกว่าจ้ะ อันนี้เป็นผึ้งเนยนะคะ ขอหน่อยสิ น้ำจะน้ำ ห่อนน้ำบไดนุ่งเสือแค่เงาน้ำจ้ะ นี่ค่ะ ไปจากเพื่อนๆไปเก็บมารวมกันนะคะแล้วน้ำจะตัด เลือกเอาดอกอ่อนๆมันนะคะ นี่ค่ะ เล็กๆ เพื่อนๆเบิ่งจ้ะ ตัวถาดนะคะ น้ำมาอยู่ใหม่ๆน้ำกับท่ามใจบ่ค่อยอันนี้ อยู่ไปอยู่มากก็เริ่มจะสิ้นแล้วจ้ะเขาปลาบ่อยๆ อุ้ย น้ำเก็บเห็ดไม่สวยเลย นี่ค่ะ อุ้ย เพื่อนๆหัวขาดหัวกุดโทษด้วยจ้ะ คุณดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวหนาวไปร่วมกันนะคะ นี่ ยาวไปเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ดอกหนึ่งค่ะ ดอกน่ารักเชียว นี่ค่ะ เห็ดผึ้งเนยเยอะๆเพื่อนๆนู่น ป้ามองหันต้องเก็บแล้วก็ฝ่าออกมาจากเพื่อนๆ นานี้มาไอ ป้าแบบนี้บ่ค่อยอยากลุยจ้ะ เห็บเยอะ นี่จ้ะ นี่นะคะ เพื่อนๆ ถ้าประชาติบ่คมก็ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะเด้อ พุ่นค่ะดอกใหญ่ นี่ เพื่อนๆดอกใหญ่ แต่น้ำบ่หัวเพิ่นใส่ได้บ่นะคะ ดอกใหญ่แล้ว น้ำบ่เอาจ้ะเดี๋ยวหาดอกจุ่มๆนะคะ เห็ดปีนี้แปลกๆนะคะ ตามจริงเห็ดไอ้ผึ้งเนยนี่น้ำเก็บ ตอนฝนมาแห้งๆเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เอาไปรวมกันนะคะ ย่างกะแนมเห็ดน้ำผอมเพียเพื่อนเอ้ย จักน้ำสิเหยียบ ยันแต่เหยียบเห็ดละค่ะ นี่จ้ะ อุ๊ย น้ำจ้ะน้ำ โทษด้วยค่ะเพื่อนๆฮะ แป๊บหนึ่งนะคะ ได้เห็ดผึ้งขาสีชมพูโตเอ็นเห็ดดอกหนึ่งจากเพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำขออนุญาตเพื่อนๆเก็บไปร่วมกันไปเอาขาอันตั้งกล้องดีกว่าจ้ะ มันจังสิได้ภาพงามๆเนาะจ้ะเนาะ ขาตั้งกล้องแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ดอกนี่ใหญ่งามๆเพื่อนๆค่ะเพื่อน เห็ดสีเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บจ้ะ เหลืองอุยๆนะคะ นี่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้ดอกเล็กๆนะคะ มือน้ำกับสิขี้ลายด้วยจ้ะเพราะว่าน้ำบ่ได้ใส่ถุงมือนะคะ เห็ดอันนี้มัน เพิ่นนั่นเพิ่นเขาเอิ้นว่าเปียกนะคะเพื่อนๆ ตัดเสร็จแล้ว เพิ่งจะดอกข้างในมันนะคะ มันจะเหลืองเหลืองเหลืองมดเลยจ้ะ เหลืองทั้งขาเหลืองทั้งดอกนะคะ นี่จ้ะ นี่ค่ะมื้อนี้เห็ดผึ้งเนยนะคะเพื่อนๆได้ แกงหนึ่งนะคะเพื่อนๆสั่นละค่ะเพื่อนๆน้ำจะขอจบคลิปเห็ดผึ้งเนยไว้ น้ำตัดขาเห็ดแล้วก็เอากล่องหนามั่งสีด้วยจ้ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย